บำเรอเพลิงสวาท ตอนที่ยี่สิบหก ขอเรียกแบบนี้ไม่ได้เหรอพี่ชอบ หญิงสาวเงยหน้ามองชายหนุ่มอย่างสงสัยกับคำแทนตัวเองว่าพี่ของเขา พี่เหรอคะ ใช่จ้ะพี่ชอบไหม ชอบค่ะ หญิงสาวเอาเล็บที่ตัดสั้นมนจนดูสวยของเธอเขี่ยหน้าอกและหัวนมของชายหนุ่มเล่นเบาๆ ก่อนจะตัดสินใจเงยหน้าขึ้นถามเขา ด้วยเสียงที่ไม่มั่นใจเท่าไหร่นัก เอ็มมีเรื่องอยากจะถามอยากให้พี่ตอบตามความจริง อย่าแกล้งหรือปกปิดเอาไว้เพราะกลัวว่าเอ็มจะเสียใจได้ไหมคะ ภูตะวันสบตาหญิงสาวแล้วยิ้มให้เธอ ดีเหมือนกัน ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันที่เขาได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดเธอแล้ว มีอะไรที่จะพูดก็ควรจะพูดออกมาให้หมด มีอะไรที่จะถามก็ว่ามาสิ พี่พร้อมที่จะตอบทุกคำถามที่น้องถาม เมื่อเขาเปิดโอกาสให้เธอถามก็ไม่คิดที่จะปิดโอกาสนั้น พี่คิดจะจัดการเรื่องของเราบ้างไหม หญิงสาวถามอย่างรอคำตอบด้วยความกระวนกระวายใจ ภูตะวันไม่ตอบคำถามนั้นทันที เขาขยับตัวลุกขึ้น นั่งอิงหัวเตียง ก่อนจะดึงตัวหญิงสาว ให้ไปอิงแอบแนบอกอีกที พี่บอกเรื่องของเรากับแม่ไปแล้ว คิดว่าเรื่องที่ยุ่งๆนี้จบลง แม่ก็คงจะไปคุยกับพ่อของคุณหนูเพื่อจัดพิธีแต่งงานของเราสองคน จริงเหรอคะ เอ็มดีใจที่สุดเลย หญิงสาวดีใจกอดคอชายหนุ่มจนแน่นพร้อมจุมพิษที่ปลายคางเป็นรางวัลให้กับเขาหนึ่งครั้ง คุณหนูถามพี่เรื่องนี้ก็ดีแล้ว พี่มีอะไรที่จะบอกคุณหนูหลายเรื่อง มีเรื่องอะไรบ้างคะ บอกเลยค่ะเอ็มรอฟังอยู่ เรื่องที่พี่เคยใช้กำลังกับคุณหนูพี่ต้องขอโทษนะ พี่ไม่ขอให้ยกโทษให้ แต่พี่อยาก บอกว่าทั้งหมดที่พี่ทำไปเพราะพี่รักคุณหนู พี่ภู เรียกพี่ทำไมเหรอทูนหัวหึ เอ็มตกใจ เอ็มไม่คิดว่าจะได้ยินคำบอกรักจากพี่ ทำไมถึงคิดแบบนั้น พี่จะบอกอะไรให้นะที่รัก พี่รักคุณหนูมานานแล้ว จริงเหรอคะ ทำไมเอ็มไม่เห็นเคยรู้เรื่องเลย จะรู้เรื่องได้อย่างไรล่ะจ๊ะ ในเมื่อคุณหนู ไม่เคยมีตามองใครเลย นอกจากนายภาสิน หญิงสาวทำตาโตกับคำกล่าวหาของเขา พี่ภูพูดเกินไปแล้วล่ะค่ะมันไม่ถึงขนาดนั้น พี่พูดความจริง คุณหนูหลงนายคนนั้นจนถึงกับคิดจะถอนมั่นพี่ เออใครบอกพี่คะ จะมีใครหากไม่ใช่พ่อตาพี่ บอกตอนไหนคะนั่น แหมรู้สึกว่าพ่อตาจะเข้ากับลูกเขยดีเหลือเกินนะคะ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆอย่างอารมณ์ดี จะไม่ให้เขาอารมณ์ดีได้อย่างไร ในเมื่อเขาบอกรักเธอ และเธอไม่คิดที่จะปฏิเสธ <laughs> นิดหนึ่งนะที่รัก ทำอย่างไรได้ ในเมื่อคนที่เรารักไม่ได้รักเรา เขารักคนอื่นอยู่ เราเลยต้องพึ่งพ่อตาให้ช่วยรุ้น ทำเป็นพูดดี หญิงสาวค้อนสามีอย่างไม่จริงจังนะ รู้ไหม ว่าพี่เป็นห่วงคุณหนูมากแค่ไหน หากว่าแม่ไม่ร้อนใจมาบอก พี่ก็คงไม่รู้หรอกว่าคุณหนูไป อย่าทำแบบนี้อีก รู้ไหม ที่รัก ค่ะ เอ็มสัญญาค่ะ หากจะไปไหน เอ็มจะรอบอกพี่ก่อน หญิงสาวยกนิ้วก้อยขึ้นมาเกี่ยวรัดกับนิ้วก้อยของเขา ประดุจดังคำมั่นสัญญา คุณหนู คะ มีอะไรหรอคะ เธอเอียงคอถามเขาอย่างสงสัย เมื่อเห็นชายหนุ่มเรียกแล้วเงียบไป พี่บอกรักคุณหนูแล้ว แต่ไม่เห็นคุณหนูจะบอกพี่เลย ว่าคิดอย่างไรกับพี่ ชายหนุ่มพูดจบก็ก้มหน้านิ่ง รอฟังคำตอบจากเธอ เหมือนรอคำสั่งประหารจากศาล ใครว่าผู้ชายเข้มแข็ง ไม่จริงเสมอไปหรอก บางครั้งผู้ชายก็อ่อนแอเป็น โดยเฉพาะ กับคนที่เขารัก อยากฟังคำว่ารักก็ไม่บอก <laughs> หญิงสาวหัวเราะกับท่าทางหัวหด คอตกของชายหนุ่มอย่างคำคำ ตลกเหรอ เขาทำหน้างอใส่เธออย่างงอนงอน ปากสวยด้วยรูปของเขา แบะยื่น ปากร่างออกอย่างน้อยใจ รอคำว่ารักจากเธอ แต่กลับได้รับเสียงหัวเราะมาแทน หัวก็ไม่ร้านสักหน่อย ใจน้อยจังนะคะ คุณพี่ เอมิกาบีบจมูกชายหนุ่มอย่างมันเคี้ยว ฟังดีๆนะคะ ของดีมีครั้งเดียวค่ะ หญิงสาวแนบริมฝีปากกับหูของชายหนุ่ม กระซิบเสียงแผ่วหวาน เอมรักพี่ภูค่ะ ภูตะวันตาโตกับคำบอกรักของหญิงสาว ชายหนุ่มหันมาตอบรับด้วยรสจูบที่ดูดดื่ม ชื่นใจเหลือเกินที่รัก รู้ไหมว่าพี่รอฟังคำนี้มานานแล้ว จริงเหรอคะ ในเมื่ออยากรู้แล้ว ทำไมพี่ไม่ถามนะคะ รู้ไหม ทำไมพี่ไม่ถาม ทั้งที่อยากจะรู้ เพราะอะไรคะ เพราะพี่กลัวนะสิ กลัว กลัวอะไรคะพี่จ๋า กลัวว่าคุณหนู จะตอบว่าไม่ได้รักพี่ แต่เกลียดพี่ ที่เป็นตัวแทรกกลาง ขวางทางรักของคุณหนู กับผู้ชายคนนั้นนะสิ คำตอบของเขาเหมือนมานั่งอยู่ใจกลางความรู้สึกของเธอ หากเขาถามก่อนหน้านี้ คำตอบของเธอก็คงจะเป็นอย่างที่เขากลัว เธอเคยเห็นเขาเป็นผู้ชายที่น่ารังเกียจ ทั้งที่ไม่เคยได้พบหน้ากันมาก่อน แต่ตอนนี้กับตอนนั้น ความรู้สึกห่างไกลกันมาก เหมือนหน้ามือกับหลังมือ ไม่กลัวแล้วนะคะพี่จ๋า ตอนนี้พี่จ๋าก็รู้แล้วว่า เอมรักพี่จ๋า รักมากที่สุดเลย รู้ไหมคะ ชื่นใจที่สุดเลยที่รัก รักของพี่ไม่ได้เป็นรักข้างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่เอมกังวลจังเลยจ้าพี่จ๋า จากผู้หญิงที่ปากไม่หวานแต่ก็กลับกลายเป็นหวานได้หน้าตาเฉย กังวลอะไรเดี๋ยวจ้าคุณหนู เอมไม่รู้จะบอกภาสิทธิ์อย่างไรดี ภูตะวันนิ่งไปนานก่อนจะยิ้มให้กับเธอ คงต้องบอกตรงๆนั่นแหละ ว่าเราตกลงที่จะแต่งงานกัน หากว่าเขาโกรธจะด่าหรือจะว่าอย่างไรก็คงต้องยอม ทำอย่างไรได้พี่แย่งของรักของเขามา พี่จ๋าหมายความว่า จ้ะใช่แล้ว พี่จะเป็นคนไปคุยกับเขาเอง รู้ผู้ชายทำอะไรไปก็ต้องรับด้วยตัวเอง พี่ไม่ปล่อยให้คุณหนูไปคนเดียวหรอก พี่จะไปเอง พี่จ๋า เอ็มไปด้วยคนค่ะ เอ็มเป็นคนผิด ที่เหมือนหลอกลวงเขา เอ็มจะไปพูดให้ภาสิทธิ์เข้าใจ รอยยิ้มน้อยๆผุดขึ้นที่ริมฝีปากอยากสวยได้รูปของเขา ตกลงจ้ะเราจะไปพบเขาด้วยกัน ฟ้าหลังฝนมักงดงามเสมอ เอมิกา เอนหน้าลงไปซบกับอกของเขาเพื่อฟังหัวใจ ที่เต้น คำบอกรักเธอ หญิงสาวยิ้มอย่างซุกซน ในวันนี้ หากว่าเธอไม่ถอดเสื้อเขาออกเพื่อเช็ดตัว และไม่คิดทะลึ่งกับสรีระร่างกายของเขา ความเข้าใจระหว่างเธอกับเขา คงไม่เกิด หิวไหมคะ หิวคุณหนูมากกว่า ชายหนุ่มก้มลงมาจุมพิษที่เรียวปากของเธอแผ่วเบา นะ พี่จ๋าเอ็มไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ หิวค่อยกินตอนไหนก็ได้แต่ตอนนี้ทานอะไรก่อนนะคะ พี่จ๋าไม่ค่อยสบายอยู่อย่าหักโหมเลยนะเดี๋ยวไม่สบายก่อนให้ทันเห็นหน้าลูกนะ คิ้วเข้มขมวดอยู่เหนือดวงตาคมสวย พูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรคุณหนู เอ็มสงสัยว่าเอ็มกำลังท้อง ร่างสูงใหญ่นั่งเงียบขรึมไปนานจนหญิงสาวรู้สึกใจไม่ดีกลัวสารพัด กลัวว่าเขาจะไม่เชื่อว่าลูกในท้องจะเป็นของเขาเหมือนในนิยายที่เอมิกาเคยอ่านมา หรือเขาจะเป็นคนไม่ชอบเด็กเกลียดการมีลูกที่เหมือนพันธะไปไหนไม่สะดวก ยิ่งเขาเงียบนานหญิงสาวก็ยิ่งใจเสีย พี่จ๋าเงียบไปทำไมคะหรือว่าพี่จ๋าไม่อยากมีลูก น้ำตาคลอพร้อมที่จะไหลลงมาหากว่าคำตอบของเขาคือไม่ ดีใจสิพี่ดีใจมากเลยรู้ไหม พี่จ๋าดีใจแล้วทำไมพี่จ๋าเงียบไปล่ะคะ เงียบจนเอมใจไม่ดีกลัวพี่จ๋าไม่อยากจะมีลูกกับเอม โธ่เมียจ๋าที่พี่เงียบไปเพราะพี่ช็อกต่างหากละจ๊ะ ช็อก ช็อกทำไมล่ะคะแค่เอมจะมีลูกให้พี่จ๋าทำไมต้องช็อก จะไม่ให้พี่ช็อกได้อย่างไรล่ะ ในเมื่อวันนี้เป็นวันดีวันที่คุณหนูบอกรักพี่ และเป็นวันที่จะมีเจ้าตัวน้อยให้พี่ พี่ดีใจที่สุดเลยคุณหนูยอดรัก ดีใจที่สุดเลยค่ะที่พี่จ๋าดีใจที่จะได้ลูก พี่ว่าเพื่อความแน่ใจและชัวร์พี่จะพาน้องไปหาหมอให้เขาตรวจดูให้แน่ใจดีกว่า ดีค่ะ เอ็มก็อยากให้หมอดูแผลให้พี่จ๋าด้วย ไปทีเดียวได้ตรวจสองคนเลยนะคะ จ้ะ เอางั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพาพี่จ๋าไปอาบน้ำก่อนดีไหมคะ แผลที่ไหล่ก็ค่อยๆระวัง อย่าให้ถูกน้ำ ถ้าจะให้ดีนั่งแช่ในอ่างแทนอาบฝักบัวนะคะ จากคุณหนูเห็นดีแบบไหนก็แบบนั้น แหม ตามใจเอมจังเลยนะคะ ระวังเอมเคยตัวจะติดนิสัยเผด็จการนะคะ พี่ไม่กลัวเผด็จการหรอก เพราะพี่รู้แล้วว่าคุณหนูรักพี่ สิ่งใดที่คุณหนูทำให้พี่ คุณหนูคงจะเห็นแล้วว่า ดีแล้วสำหรับคนที่คุณหนูรัก เสียงจุ๊บแก้มเป็นรางวัลให้กับชายหนุ่มอย่างรักใคร่ ปากหวานจังเลยนะคะพี่จ๋า เอมไปไหนไม่รอดแล้วค่ะ ไปไม่รอดก็ไม่ต้องไป อยู่กับพี่ พี่เลี้ยงลูกเมียพี่ได้ ค่ะ เอมไม่คิดที่จะไปอยู่ที่ไหน ไกลจากพี่จ๋าอยู่แล้ว แต่ตอนนี้บ่ายมากแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่าค่ะ จะได้ลงไปทานอาหารกัน จากนั้นค่อยไปหาหมอ หญิงสาวฉุดแขนข้างที่ดีของชายหนุ่มให้ลุกขึ้น ก่อนจะแก้มแดงกับสภาพเนื้อตัวที่เปล่าเปลือยของเขา นั่นน่ะ หน้าแดงแบบนี้ คิดอะไรอยู่ เอ สงสัยคิดจะรวนรามพี่อยู่ในใจใช่ไหมหึยิ่งโดนแซว หญิงสาวก็ยิ่งหน้าแดง จนต้องซุกหน้ากับต้นแขนของเขา ภูตะวันหัวเราะ รู้สึกมีความสุขกับความน่ารักของเธออยู่ไม่น้อย